สวัสดีครับทุกคน ที่เข้ามาชม ทางช่อง YouTube จั๊กแจ้ ชาแนล คืนนี้ฝนตก เราไม่ได้กรีดยางก็เลยมาตกปลากด มาลุ้นกันเนาะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ขอบคุณครับที่มารับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องจั๊กแจ้ ชาแนล ช่องน้องใหม่ครับ ครับ มันตกปลากด ในคลองป่ายางครับฝนตกเราไม่ได้กรีดยาง ก็เลยมาหาตกปลากด มาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไม่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่เรามาลุ้นด้วยกันเนาะ มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ จั๊กแจ้ ชาแนลครับ ช่องน้องใหม่ มาเรามาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่า สวัสดีครับ